สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับวันนี้ผมจะมาสอนควงมีดบาลิซองเป็นการโยนรับด้วยแขนนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับครับสำหรับวิธีการโยนรับด้วยแขนนะครับ ท่านี้เนี่ยเช่นเดียวกับคลิปก่อนหน้านี้เลยครับก็คือควรจะฝึก basic aerial ต่างๆนะครับ ให้คล่องก่อนนะครับ โดยเฉพาะการโยนและหงายมือรับนะครับในลักษณะนี้ นะครับ โยนหงายมือรับในลักษณะนี้ให้คล่องนะครับ เช่นเดียวกันครับ ข้อพับของแขนเราจะทำหน้าที่เหมือนมือที่เรารอรับแบบนี้ครับ เพียงแต่เราโยนแล้วก็ยื่นแขนเข้าไปครับให้ตัวมีดเนี่ยตกมาที่ข้อพับพอดีแล้วก็หนีบแค่นี้เลยครับ จากเดิมนะครับฝึกโยนที่มือก่อนนะครับ ต่อมาเราก็โยนแล้วก็เอาแขนเข้าไปรับครับในลักษณะนี้ นะครับซึ่งถามว่าแล้วจะกลับยังไง ท่าที่เรามักจะเห็นกันได้บ่อยๆคือ ดีดครับดีดโดยการสปริงขึ้นนะครับตัวมีดก็จะถูกลอยแล้วก็เอามือกลับมารับนะครับ ดีดแล้วก็ สามารถควงต่อได้นะครับ อย่าลืมนะครับฝึกโยนหงายรับแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาแขนเข้าไปนะครับ ลักษณะนี้แล้วก็ดีดนะครับรับแล้วก็ควงต่อได้เลย นะครับ ครับจบไปแล้วสำหรับการรับด้วยแขนนะครับก็เรียกว่าไม่ยากเลยนะครับก็อาศัยความแม่นยำเช่นเดียวกับคลิปก่อนหน้านี้นะครับยังไงก็ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ